เพื่อนทหารที่รักและตำรวจทั้งหลาย เนื่องด้วยรัฐบาลได้ทราบว่ามีคณะบุคคลบางส่วน ด้วยการส่งเสริมของชาวต่างชาติ กำลังจะก่อกวนและดำเนินการร้ายขึ้น ภายในประเทศ เพื่อให้มีความไม่สงบเกิดขึ้น แล้วจึงจะฉวยโอกาสเข้าครอบครองประเทศไทยในที่สุด รัฐบาลเห็นจำเป็นที่จะต้องดำเนินการป้องกันและปราบปรามการก่อการร้ายนี้โดยเด็ดขาด จึงได้สั่งให้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและตำรวจดำเนินการต่างๆอันจำเป็นในการนี้แล้ว กลับได้มอบหมายให้ข้าพเจ้าเป็นผู้บัญชาการฝ่ายทหาร
ในคราวรัฐประหารประเทศไทยปีพุทธศักราช 2500 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นผู้รักษาพระนครฝ่ายทหาร
บัดนี้ ข้าพเจ้าได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบแล้ว ข้าพเจ้าขอยืนยันว่า เพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อันเป็นยอดแห่งความเคารพของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยความซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ไม่ว่าจะมีอันตรายใดๆ ข้าพเจ้าจะอยู่กับท่านตลอดไป
ระหว่างดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีคำเรียกรูปแบบการปกครองว่า ระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ การดำรงตำแหน่งของเขาก่อให้เกิดระบอบสฤษดิ์ถนอมประภาส ที่กินเวลานานเกือบ2 ทศวรรษ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยโรคไตพิการเรื้อรังและอีกหลายโรคสิริอายุรวม 55 ปี จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีชื่อแต่แรกว่าสิริธนรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2451 ที่บ้านปากคลองตลาด ตำบลพาหุรัตน์ จังหวัดพระนครในสมัยนั้น เป็นบุตรของพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ทองดีธนรัตน์กับจันทิพย์จันทรสาขา นามสกุลเดิมคือวงหอม มีพี่ชายร่วมบิดามารดาคือนายสวัสดิ์ธนรัตน์ มารดามีเชื้อสายลาวมาจากมุกดาหาร ส่วนบิดาเป็นชาวพระตะบอง ซึ่งอาจจะมีเชื้อสายเขมร ขณะสฤษดิ์อายุได้3 ปี จันทิพย์ได้พาบุตรชายทั้งสองกลับจังหวัดมุกดาหาร สฤษดิ์เริ่มการศึกษาชั้นต้นที่จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นก็เข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนวัดมหันนภารามในปี 2462 และได้เข้าเรียนโรงเรียนในร้อยทหารบก จนกระทั่งสำเร็จการศึกษาเมื่อปี 2471 ต่อมาได้รับราชการเป็นนักเรียน ทำการในร้อยกองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2472 กระทั่งได้รับพระราชทานยศร้อยตรีเมื่อ 15 พฤศจิกายน 2572 ต่อมาในปี 2576 ก็เกิดกบฏบวรเดช ร้อยตรีสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นหนึ่งในผู้บังคับหมวดปราบปรามกบฏของฝ่ายรัฐบาล หลังจากรัฐบาลได้รับชัยชนะ ได้รับการพระราชทานยศร้อยโทเมื่อปี 2477 ในปี 2484 ร้อยเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เข้าร่วมสงครามมหาเอเชียบูรพาขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองทัพทหารราบที่ 33 จังหวัดลำปาง มียศเป็นพันตรี ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2488 จึงเลื่อนยศเป็นพันเอกดำรงตำแหน่งผู้บังคับการทหารราบที่ 13 จังหวัดทหารบกลำปาง หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สงบลง พันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์เติบโตขึ้น โดยรับแก่แต่งตั้งเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นหน่วยกำลังสำคัญ ในปี 2490 คณะนายทหารซึ่งนำโดยจอมพลผินชุนวัน รัฐประหารโค่นรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ดำรงนาวาสวัสดิ์ พันเอกทวิตสฤษดิ์ธนรัตน์เข้าร่วมคณะรัฐประหาร เป็นการกลับคืนสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งของจอมพลป.พิบูลสงคราม การเมืองในช่วงนั้นเป็นการเมืองสามเศร้า ผู้มีอำนาจสูงสุดในเวลานั้น3คน จอมพลป.สฤษดิ์และพลตำรวจเอกเผ่า จอมพลป.ได้วางตัวสฤษดิ์และเผ่าคานอำนาจกัน สฤษดิ์ได้ไต่เต้าขึ้นจากกรมทหารราบที่1รักษาพระองค์ จากนั้นเขาก็ค่อยๆสะสมฐานอำนาจในกองทัพ เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองสามเศร้าคือความชอบธรรมของจอมพลป.ที่พยายามดำเนินนโยบายเข้ากับสหรัฐอเมริกาและอาศัยฐานมวลชนเสื่อมลงจากการเลือกตั้งปี 2500 นับตั้งแต่นั้นตำแหน่งของพันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ก้าวขึ้นอย่างรวดเร็ว มีการเดินขบวนของประชาชนจำนวนมากเรียกร้องให้จอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจลาออก เมื่อสถานการณ์ลุกลามจอมพลป.พิบูลสงครามก็แต่งตั้งจอมพลสฤษดิ์เป็นผู้บัญชาการ3เหล่าทัพเพื่อควบคุมสถานการณ์แต่จอมพลสฤษดิ์สั่งไม่ให้ทหารทำอันตรายประชาชนที่เดินขบวนชุมนุมประท้วงและเป็นผู้นำประชาชนเข้าพบจอมพลป.ที่ทำเนียบทำให้กลายเป็นขวัญใจของประชาชนทันทีได้รับฉายาในตอนนั้นว่าวีรบุรุษมัคควาน 13 กันยาจอมพลสฤษดิ์และคณะยื่นคำขาดต่อจอมพลป.ให้รัฐบาลจอมพลป.ลาออกเขาพูดผ่านวิทยุยานเกราะถึงผู้ชุมนุมในเหตุการณ์โดยที่ประโยคที่ว่าพบกันเมื่อชาติต้องการ 15 กันยาปี 2500 ประชาชนลุกฮือเดินขบวนบุกเข้าทำเนียบ ในคืนวันที่ 16 กันยายนจอมพลสฤษดิ์ก็นำกำลังรัฐประหารรัฐบาลแล้วตั้งพจน์สารสินขึ้นเป็นนายก
เพื่อนทหารที่รักและตำรวจทั้งหลาย จะปฏิบัติการใดๆให้คอยฟังคำสั่งของข้าพเจ้าโดยเคร่งครัด ข้าพเจ้าจะขอบใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณ
หลังจากรัฐบาลพจน์สารสินจัดการเลือกตั้งเรียบร้อยพลโทถนอมก็รับตำแหน่งนายกในวันที่ 1 มกราคมปี 01 วันที่ 6 พฤศจิกาปี 01 จอมพลสฤษดิ์ก็อาศัยอำนาจหัวหน้าคณะปฏิวัติสั่งประหารชีวิตประชาชน 6 รายจอมพลสฤษดิ์ยังอาศัยอำนาจตามมาตรา 17 ประหารชีวิตประชาชนอีก 5 รายจอมพลสฤษดิ์เข้าดำรงตำแหน่งนายกเมื่อ 9 กุมภาพันธ์ 2502 หลังรัฐประหารรัฐบาลของจอมพลถนอมลงนี่ก็คือเส้นทางการเมืองของจอมพลสฤษดิ์มาดูเส้นทางของ ประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานักกู้ แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาซุปเปอร์กู้ที่ สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ซุปเปอร์กู้กลายเป็นวลีเดียวกันว่าข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเหมือนกับจอมพลสฤษดิ์ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนี่คือ สฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลผ้าขาวม้าแดงประยุทธ์นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนสองจะมีตอนที่สนุกกว่านี้ซึ่งเป็นตอนสำคัญที่ท่านจะได้พบกับจอมพลผ้าขาวม้าแดงคาดผ้าขาวม้าแดงนอนกับเมีย และพบกับบทบาทของประยุทธ์จันทร์โอชาเทพบุตรหนองขยง